สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการลบโปรแกรม Blue Stacks นะครับ ตาดูหูฟังนะครับ มาที่ Start แล้วมาที่นี่ครับ จากนั้นเลือกอันล่างนะครับ แล้วก็มาที่ Blue Stacks นะครับ ทำการรีออกเลยนะครับ กด Yes รอสักครู่ครับ หลังจากที่เราลบตรงนี้เราก็ต้องไปลบอีกไฟล์หนึ่งนะครับ กด Yes ครับ รอสักครู่นะครับ ไม่นานครับ แป๊บเดียว ขึ้นอะไรมากากบาททั้งหมดนะครับ รอแป๊บเดียวไม่นานเลยเนี่ย ระหว่างรอนะครับมาที่ Start พิมพ์ไปว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามนี้นะครับ กดเข้ามาครับในไฟล์นี้ให้เราทำการลบ2โฟลเดอร์นี้นะครับ ลบไปเลย แบบนี้ถาวรอ่ะรอตรงนี้ก่อนนะครับ รอแป๊บนึงไม่นาน มันทำอะไรของมันวะ รอแป๊บนึงไม่นานเลยเนี่ย โอเคจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เสร็จยังเนี่ย โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการลบโฟลเดอร์ออกไปครับ ลบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค จากนั้นครับ มาที่ Start พิมพ์ว่า %temp นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งแล้วก็กด Enter จากนั้นให้ทำการลบทุกไฟล์ออกไปนะครับ ถ้าอันไหนลบไม่ได้ให้ทำการรีคอมแล้วก็มาลบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ